ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะเตรียมริบบิ้นสีขาวไว้ใช้สำหรับทำกลีบดอกนะคะ และเราก็จะเตรียมเกสรค่ะไว้ติดตรงกลางเหรียญโปรยทานประมาณนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นจำนวนสี่เส้นค่ะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งและก็เว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มทำฐานสี่นะคะ เราก็จะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ตามด้วยเส้นที่สองประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ เมื่อเส้นที่สองประกบกับเส้นที่หนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามค่ะ ประกบกับเส้นที่สองค่ะ เมื่อเส้นที่สามประกบกับเส้นที่สองแล้วนะคะ เราก็หยิบเส้นที่สี่ในส่วนที่เราพับครึ่งค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็คล้องเส้นที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงเข้าหากัน เราก็จะได้ฐานสี่และขั้นตอนต่อไปเมื่อเราดึงเข้าหากันแล้ว เราก็จะเริ่มทำฐานแปดค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ เส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ พับเฉียงไปทางด้านขวามือไล่วนพับไปจนครบสี่เส้น และเส้นที่สี่เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรก ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐานแปด เมื่อเราได้ฐานแปดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำฐานลูกส้มค่ะ โดยเราก็กดให้เกิดความแน่นก่อน และเราก็ค่อยหยิบเส้นใดขึ้นมาก่อนค่ะ เมื่อเราหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาตามด้วยเส้นที่สองไล่ไปทางขวามือประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ และเส้นที่สามประกบกับเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่ประกบกับเส้นที่สามค่ะ จากนั้นสังเกตว่าเส้นด้านบนค่ะ มีสี่เส้นเราหยิบเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน เส้นที่สองก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน เส้นที่สามก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบน และเส้นที่สี่ก็จะวางลงไปด้านล่าง และก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นแรกวางลงไปด้านล่าง เส้นที่สองค่ะสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วก็โผล่ในห่วงแรก เส้นที่สามเราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกแต่ไปโผล่ในห่วงที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกแต่ไปโผล่ในห่วงที่สาม จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันแต่ละด้านนะคะ เราก็จะได้ฐานลูกส้ม เมื่อเราได้ฐานลูกส้มแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการวางทับค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะวางทับเราค่อยๆดึงริบบิ้นแต่ละด้านเข้าหากันก่อน โอเคค่ะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านในนะคะ วางทับไปทางด้านหน้าเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณสามเส้นค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเส้นด้านบนเหลือสามเส้นเราจะหยิบเส้นที่หนึ่งสอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้ เส้นที่สองจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและไปโผล่ในห่วงที่สอง เส้นที่สามเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและไปโผล่ในห่วงที่สาม จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ เทคนิคในการวางทับและเราก็กลับด้านค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็สอดเก็บค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ สอดไปทางด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสามเส้น เส้นที่สองก็จะไล่ไปไล่ไปทางขวามือนะคะ ทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะหยิบริบบิ้นสีค่ะที่เราเตรียมไว้ค่ะมาสอดใต้ฐานลูกส้มนะคะ เราก็จะหยิบเส้นที่เป็นกากเพชรออกมาด้านนอกนะคะ ลักษณะการสอดเราก็จะสอดไปทางด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสามเส้น แล้วเราก็จะตัดให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่ค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ตัดปลายไว้นิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เส้นที่สองเราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะทำเกสรด้านในนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ เราก็จะม้วนโค้งเข้าไปด้านในประมาณสองรอบค่ะ ก็จะม้วนลักษณะประมาณนี้ค่ะ รอบที่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ม้วนโค้งเข้าไปด้านในอีกรอบรอบที่สอง จากนั้นใช้มือด้านซ้ายเราช่วยกดไว้ค่ะ แล้วก็ม้วนปลายโค้งเข้าไปด้านใน แล้วก็สอดใต้เส้นถัดไป แล้วก็โผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นนะคะ จากนั้นเส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางขวามือค่ะ โดยเราก็จะม้วนริบบิ้นประมาณสองรอบเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เมื่อม้วนริบบิ้นครบสองรอบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใช้มือด้านซ้ายซ้ายเราช่วยกดไว้ค่ะ แล้วก็ใช้ปลายม้วนโค้งเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็สอด ในช่องถัดไปเว้นระยะห่างโผล่ด้านหน้าประมาณสามเส้นค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่แบบนี้ค่ะ ทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำกลีบ เกสรด้านในนะคะ จนครบทั้งหมดแปดกลีบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จัด ดึงแต่ละด้านเข้าหากันตามความเหมาะสม หรือความสวยงามตามที่เราต้องการนะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดเก็บค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านแล้วนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ สอดไปทางด้านหน้าแล้วก็เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการสอดเก็บประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางขวามือ ทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ และเราก็จะทำกลีบด้านบนนะคะ ลักษณะของกลีบด้านบนก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ พับเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็นับจากเส้นที่เราหยิบไปประมาณสามกลีบค่ะ โอเค จากนั้นใช้ปลายริบบิ้นม้วนโค้งเข้าไปด้านใน แล้วก็สอด บนเส้นที่สามนะคะ หรือกลีบที่สามค่ะ แล้วก็โผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสองกลีบค่ะ นะคะ หรือก่อนหรือ เส้นถัดมานะคะ โผล่ในเส้นถัดมาค่ะ โอเคค่ะ เส้นที่สองก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะไล่ไปทางขวามือ นะคะ พับเข้าไปด้านในแล้วก็ข้ามไปสามกลีบ แล้วก็ม้วนปลายโค้งสอดบนเส้นที่สามค่ะ หรือกีบที่สาม แล้วก็โผล่เว้นระยะห่างด้านหน้า สองกลีบค่ะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ เราก็จะทำตามเทคนิคแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดกลีบจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราค่อยๆดึงแต่ละด้านเข้าหากัน โอเคค่ะ เมื่อเราดึงแต่ละด้านเข้าหากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำกลีบรอบข้าง ลักษณะของกลีบรอบข้างก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็ม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็ข้ามไปหนึ่งกลีบ สอดใต้กลีบนั้นนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน ก็จะได้ลักษณะกลีบรอบข้างกลีบแรกประมาณนี้ค่ะ จากนั้นกลีบที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดกลีบเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดกลีบรอบข้างจนครบทั้งหมดแปดกลีบแล้วนะคะ จากนั้นเราค่อยๆดึงแต่ละด้านเข้าหากันนะคะ ตามที่เราต้องการ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะตัดริบบิ้นออกในส่วนที่เหลือนะคะ ก่อนที่เราจะตัดริบบิ้นออก เราก็ต้องทำการสอดเก็บก่อนค่ะ โอเคค่ะ เทคนิคในการสอดเก็บนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ พับเข้าไปด้านในให้พอดีกับเส้นด้านหน้า แล้วก็ตัดริบบิ้นออก แล้วเราก็สอดใต้เส้นนั้นก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือ ทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบค่ะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งนะคะนำเกสรมาติดตรงกลางเหรียญโปรยทาน นะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ เราก็ได้เทคนิคในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ จากนั้นเพื่อนๆคนใดเข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ